สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลพบเรอัลมาดริด อีซักยังไม่พร้อมนะครับค่า 11 ตัวจริงหงแดงฟัดราชันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คาดไลน์อัพหงบู UCL ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตเตรียมเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเรอัลมาดริดในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 โดยเคอร์ติส โจนส์คืนสนามซ้อมแล้วนะครับส่วนอเล็กซานเดอร์ อิซักยังไม่ฟื้นจากอาการบาดเจ็บคาดหงแดงใช้ชุดเดิมจากเกมชนะแอสตันวิลล่าลุยบิ๊กแมตช์ยุโรปนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมเจอศึกหนักในวันอังคารนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน โดยการลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 4 ต้อนรับการเยือนของเรอัลมาดริดจ่าฝูงในศึกลาลิกาสเปน หลังแพ้เกมลีก 4 นัดติดต่อกันนะครับอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ลดความกดดันให้กับตัวเองได้สำเร็จด้วยการพาทีมเปิดบ้านพิชิตแอสตันวิลล่าลงได้อย่างไม่ยากเย็นนักด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งเป็นการเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมาได้ไม่น้อยก่อน ที่จะต้องลงเล่นในเกมบิ๊กแมตช์นี้ การซ้อมเมื่อล่าสุดนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายนเคอร์ติส โจนส์เป็นนักเตะรายเดียวที่สลัดอาการบาดเจ็บทิ้งและกลับมาซ้อมได้นอกนั้นยังไม่ปรากฏโฉมไม่เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอเล็กซานเดอร์ อิซัก กองหน้าค่าตัวแพงจึงคาดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่หงแดงจะใช้งานนักเตะชุดดวลกับสีมงาดปะทะกับราชาชุดขาว เรามาดูการ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลในเกมเปิดบ้านต้อนรับเกมเยือนเรอัลมาดริดกันเลยนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นจาจี้มามัดดาชวิลี ในที่สุดผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียสามารถเก็บคลีนชีทแรกกับลิเวอร์พูลได้สักทีนะครับในเกมที่ชนะแอสตันวิลล่า 2-0 นับตั้งแต่ได้ประเดิมสนามให้กับสโมสรขณะเดียวกันอลิซง เบเกอร์จอมหนึกทีมชาติบราซิลซึ่งเดี้ยงจนต้องเดินออกจากสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดออกไปพ่ายกาลาตาสลาย 1-0 ยังไม่สามารถลงซ้อมได้ กองหลังนะครับจะประกอบไปด้วยคอนเนอร์ บาร์ลีย์ อิบราฮิมา โกนาเต้ เวอร์จิล ฟานไดค์ แอนดี้ โรเบอร์สันจากสถานการณ์ล่าสุดของเจมี่ ฟิมปงยังไม่ปรากฏตัวซ้อมเช่นกันเมื่อวันจันทร์ฉะนั้นแล้วตำแหน่งแบ็คขวาจะยังตกอยู่กับดาวเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือตามเดิม สำหรับตำแหน่งแบ็คซ้ายโรเบอร์สันแสดงเห็นว่าเขามีผลงานที่เหนือกว่าสมาชิกใหม่ของทีมอย่างมิลาเคอร์เกตจึงเชื่อได้ว่าดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ จะรักษาตำแหน่งในทีมตัวจริงได้ต่อไปเช่นเดียวกับคู่เซ็นเตอร์แบ็กอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์กับอิบราฮิมา โกนาเต้ที่ไม่มีใครแทนที่ได้ กองกลาง ไรอัน กราเฟนแบร์ก อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ โดมินิก โซบอสไลสล็อตมีตัวเลือกในแผงกองกลางเพิ่มขึ้นเนื่องจากโจนกลับมาซ้อมได้แล้วแต่เชื่อว่าเด็กปั้นของทีมไม่ดีพอที่จะเบียดแย่งตำแหน่งในทีมตัวจริงได้เว้นก็แต่ว่าสตาร์ตัวหลักของทีมจะไม่ฟิตสมบูรณ์มากพอต่อการลงสนามสำหรับกราเฟนแบร์กนะครับที่กุนซือดัตกังวลถึงอาการที่ข้อเท้าหลังเจ้าตัวกลับมาลงสนามได้ในเกมสุดสัปดาห์น่าจะออกสตาร์ทได้ต่อ เป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน ส่วนฟลอเรนเวียตนะครับยังไม่ดีพอที่สมควรได้ลงเล่นเป็น 11 คนแรกในเกมสำคัญ กองหน้าจะประกอบไปด้วยโมซาลา ฮูโก เอเกติเก้และโคดี้กัปโป หลังมีปัญหากองคาเนียบอีซักยังลงซ้อมไม่ได้และน่าจะถูกเก็บ เอาไว้ให้ลุ้นเรียกความฟิตในเกมลงเล่นและน่าจะถูกเก็บเอาไว้ให้ลุ้นเรียกความฟิตลงเล่นเกมลีกกับแมนซิตี้สุดสัปดาห์นี้ฉะนั้นแล้วตำแหน่งหัวหอกจะยังตกเป็นของเอกิติเก้ซึ่งมีศักยภาพที่อันตรายมากพอขณะที่เฟเดริโก เคียซ่าจะถูกเจ้านายมองข้ามเช่นเดิมโดยที่กัปโปจะได้ลดแล่นทางฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันกับซาร่าที่จะเป็นตัวความหวังทางฝั่งขวาของทีมนะฮะ ศึกวัดใจอลอนโซ่ลอยแพเทนเผชิญนรกแอนฟิลด์ลั่นผมบอกเขาไม่ได้ว่าต้องรู้สึกยังไงดราม่าปะทุแน่นอนนะครับเมื่อชาบีอลอนโซ่กุนซือราชการเรอัลมาดริดประกาศชัดเจนว่าเขาจะไม่โอหรือติวเข้มใดๆให้กับเทนอเล็กซานโน ในการกลับมาเหยียบถิ่นแอนฟิลด์ครั้งแรกในฐานะศัตรูโดยเชื่อว่านี่คือบททดสอบที่อดีตลูกหม้อหงแดงต้องเผชิญหน้าและจัดการความรู้สึกด้วยตนเองท่ามกลางกระแสคาดการณ์ว่า The Kop เตรียมมอบเสียงโห่ต้อนรับอย่างหนักหน่วง คืนสู่เหย้าหรือคืนสู่แดนประหาร การโคจรมาพบกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันอังคารนี้ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาแต่มันคือการกลับมาของอดีตรองกัปตันผู้ทิ้งสโมสรไปท่ามกลางความไม่พอใจของแฟนบอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา การตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและกระบวนการการย้ายทีมของเขาได้ทิ้งรสขมขื่น ไว้ให้กับแฟนบอลจำนวนมาก และเป็นที่คาดการณ์กันว่าการต้อนรับที่เขาจะได้รับจะห่างไกลจากคำว่าอบอุ่นอย่างแน่นอนอลอนโซ่ลั่นนี่คือเรื่องของนายเมื่อถูกสื่อยิงคำถามว่าได้เตรียมความพร้อมทางจิตใจให้กับเทนรับมือกับเสียงโห่ที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่อลอนโซ่ตอบกลับอย่างชัดเจนไม่ครับเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นเขามีความรู้สึกของตัวเองและเขาต้องสนุกกับมันในแบบของเขาผมไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเขาต้องรู้สึกอย่างไร แน่นอนว่ามันต่างจากผมเขาเกิดและโตที่นี่ ผมจำเขาได้ตั้งแต่อะคาเดมี่เขาสมควรที่จะสนุกกับช่วงเวลานี้ ยังฟิตเต็มถังพร้อมดวลทีมเก่าแม้จะมีข้อกังขาเรื่องอาการบาดเจ็บแฮมสตริงที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและการเป็นเพียงแค่ตัวสำรองทีมในใช้งานในเกมลีกนัดสุดสัปดาห์อลอนโซ่ก็สยบทุกข่าวลือยืนยันว่าดาวเตะในวัย 27 ปีพร้อมเต็มที่ก็ฟิตดีครับเขาพร้อมที่จะลงเล่นไม่ว่าจะกี่นาทีก็ตามพรุ่งนี้เขาจะได้ลงเล่นเราต้องการคุณภาพของเขาอลอนโซ่ยังทิ้งท้ายถึงความยิ่งใหญ่ของแมตช์นี้ด้วยว่าคือเอลกาซิโกแห่งวงการฟุตบอลยุโรปและย้ำว่าแม้จะเป็นการกลับมาที่พิเศษแต่เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวพรุ่งนี้เราจะมาเพื่อทำหน้าที่ของเรานั่นคือการคว้าผลลัพธ์ผลการแข่งขันกลับไป ระเบิดเวลา 116 ล้านปอนด์ CEO ห้างยาแฉยับเวียดฟอร์มบูเพาะใจแตกเผยมาดริดคือรักแรกไม่ใช่ลิเวอร์พูล สะเทือนแอนฟิลด์นะครับสถานการณ์ของซูเปอร์สตาร์ค่าตัวมหาศาล 116 ล้านปอนด์ฟลอเรนเวียตกำลังดิ่งเหวหลังโชว์ฟอร์มไม่สมราคาล่าสุดเฟอร์นันโด คาโร CEO ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้นสังกัดเก่าออกมาทิ้งบอมลูกใหญ่กลางสื่อแฉหมดเปลือกว่าหงแดงไม่ใช่ตัวเลือกแรกของสตาร์รายนี้แต่เป็นเรอัลมาดริดต่างหาก ที่เขาต้องการย้ายไปร่วมงานกับชาบีอลอนโซ วิกฤตฟอร์มบูคำวิจารณ์สนั่น นับตั้งแต่ย้ายมาด้วยค่าตัวสถิติสโมสรเครื่องจักรสีแดงของลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนจะจูนกันไม่ติดโดยเฉพาะเวียตที่กำลังดิ้นรนอย่างหนักจนน่าใจหายเขาไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงเหตุผลที่สโมสรยอมทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวมาท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่ดังกระหึ่มขึ้นทุกวัน แฉมาดริดคือเป้าหมายหลักในขณะที่แฟนหงส์กำลังตั้งคำถามเฟอร์นันโด คาโรก็ออกมาขยี้แผลซ้ำโดยยอมรับว่าลิเวอร์พูลไม่เคยเป็นตัวเลือกแรกของดาวเตะรายนี้เลย คาโรเผยว่าหากยักษ์ใหญ่จากสเปนยื่นข้อเสนอเข้ามาเวียตจะรีบคว้าโอกาสนั้นทันทีเขาคงจะย้ายไปมาดริดอย่างแน่นอนหากชาบีอลอนโซเป็นคนที่ยื่นข้อเสนอคาโรกล่าวชัดสุดท้ายฟลอเรียนก็ตัดสินใจด้วยตนเองพ่อแม่เขาเคารพความปรารถนาของฟลอเรียนอย่างเต็มที่ คำพูดนี้ไม่ต่างอะไรกับการบอกว่าเวียตอาจกำลังเล่นกับลิเวอร์พูลทั้งที่ใจลอยไปอยู่ที่อื่นแล้ว บทพิสูจน์ที่เบอร์นาเบวค่ำคืนนี้ และเหมือนโชคชะตาเล่นตลกค่ำคืนวันอังคารนี้เวียตมีคิวเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่คือเวทีที่สมบูรณ์แบบที่สุดไม่ว่าเขาจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไพ่เด็ดข้างสนามเกมนี้ไม่ใช่แค่การแย่งชิง3แต้มแต่คือการตอกหน้าคำสบประมาทและพิสูจน์ให้โลกได้รู้ว่าใจของเขาอยู่ที่แอนฟิลด์หรือลอยไปอยู่ที่มาดริดแล้วจริงๆ วิกฤตหลังบ้านสล็อตสิ้นสุดความอดทนสั่งบอร์ดทุบคลัง 80 ล้านยูโรล่าบาสโตนี่อุดรอยรั่วมกราคม สถานการณ์บีบคั้นจนแทบระเบิดหงแดงลิเวอร์พูลตกอยู่ในภาวะวิกฤตแนวรับเต็มขั้นล่าสุดมีรายงานสะเทือนตลาดว่าอาร์เนอ สล็อตกุนซือใหญ่ เตรียมสั่งบอร์ดบริหาร อนุมัติงบประมาณมหาศาล 80 ล้านยูโรหรือราว 68 ล้านปอนด์เพื่อกระชากตัวอเลสซานโด บาสโตนีปราการหลังตัวแกร่งจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานมาแก้ไขปัญหา โดยด่วนในช่วงเดือนมกราคมนี้ ฟางเส้นสุดท้ายพลาดเกฮีสูญเสียเลโอนี่ ปฏิบัติการล่าตัวครั้งนี้กลายเป็นเป้าหมายเร่งด่วนสูงสุดหลังจากลิเวอร์พูลต้องเจอกับฝันร้ายซ้ำซ้อนเริ่มตั้งแต่การล้มเหลวในการปิดดีลมาร์คเกฮีในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ก็ซ้ำกำซัดเมื่อกองหลังดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาอย่างจิโอวานี่เลโอนี่กลับโชคร้ายสุดขีด ได้รับบาดเจ็บ ACL ขั้นรุนแรงในเกมแรกของเขาส่งผลให้ต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลทิ้งให้สล็อตแทบไม่เหลือตัวเลือกคุณภาพในแผงหลัง คำตอบที่สมบูรณ์แบบเซนเตอร์เท้าซ้ายที่รอคอย แม้จะมีชื่อของนิโก้ชาลัตเตอร์แบ็กและดาโยอุปัมเมกาโนอยู่ในลิสต์แต่เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่สล็อตล็อกเป้าไว้ก็คือ บาสโตนี่กองหลังดีกรีทีมชาติอิตาลีในวัย 26 ปี เหตุผลสำคัญคือบาสโตนี่เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายโดยธรรมชาติซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทีมตามหามานาน เพื่อเข้ามาเติมเต็มแท็กติกของกุนซือชาวดัตช์และอาจเป็นการเตรียมพร้อมกับความรับมือหาก อิบรามากุนาเต้ตัดสินใจย้ายทีมในฤดูกาลนี้อีกด้วย วัดใจอินเตอร์กลางฤดูกาลรายงานระบุชัดเจนว่าข้อเสนอ 80 ล้านยูโรถูกเตรียมไว้เพื่อทดสอบใจอินเตอร์มิลานโดยเฉพาะว่าจะกล้าปฏิเสธเงินก้อนโตนี้และยอมเสียผู้เล่นคนสำคัญที่สุดในแนวรับไปในช่วงกลางฤดูกาลที่กำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์หรือไม่ จับตาดูตลาดเดือนมกราคมนี้ให้ดีมหากาพย์การย้ายทีมครั้งนี้เดือดทะลุประหลอดอย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นข่าวลือนะฮะสนใจจริงนะฮะแต่คงจะยังไม่ซื้อนะครับ ลิเวอร์พูลพบมาดริดกราเฟนแบร์กมั่นลิเวอร์พูลรู้ทางหยุดเอ็มบัปเป้เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอดูเลยแรนกราเฟนแบร์กมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลมั่นใจหงแดงมีแผนรับมือกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ ดาวยิงเรอัลมาดริดได้แน่นอนก่อนเปิดแอนฟิลด์ดวลเดือดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสค่ำคืนวันอังคารนี้ แรนกราเฟนแบร์กนะครับกองกลางคนสำคัญของลิเวอร์พูลเผยต้นสังกัดของตนรู้ว่าจะหยุดความร้อนแรงของคีเลียนเอ็มบัปเป้ก็น่าฟอร์มของเรอัลมาดริดยังไงในเกมที่ทั้งสองทีมต้องพบกันที่แอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายนนี้ เอ็มบัปเป้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงสุดขีดโดยตะบันไปแล้ว 19 ประตูในซีซั่นนี้รวมทั้ง 5 ประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นทำให้ทัพหงแดงต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเพราะหากเสียสมาธิเพียงเสี้ยววินาทีมีสิทธิ์โดนสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสกระซวกตะข่ายได้ทันที กราเฟนแบร์กเพิ่งซัดประตูสำคัญในเกมช่วยให้ต้นสังกัดชนะแอสตันวิลล่า 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามั่นใจว่าลิเวอร์พูลมีแผนที่จะจัดการกับเอ็มบัปเป้ได้ อีบูโกโนเต้เขารู้จักเป็นอย่างดีผมต้องคุยกับอีบูเกี่ยวกับเรื่องนี้เรารู้ว่าเขาเป็นสุดยอดนักเตะที่เต็มไปด้วยคุณภาพชั้นยอดมันคงไม่ง่ายสำหรับเราแต่เราจะพยายามหยุดเขาให้ได้ ขณะเดียวกันกราเฟนแบร์กยังกล่าวถึงการเตรียมตัวพบกับเทนส์อเล็กซานเดอร์โน ซึ่งย้ายจากเดอะเรดไปเล่นให้กับราชันชุดขาวโดยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ราว 440 ล้านบาทช่วงซัมเมอร์นี้ว่า กรณีของแฟนบอลผมไม่รู้ว่าเขาจะได้รับการต้อนรับแบบไหนแต่เมื่อผมได้เจอเขาแน่นอนว่าเขาจะเป็นเพื่อนของผมผมไม่มีข้อความอะไรจะส่งไปให้เขา ภาพประทับใจแอนฟิลด์เทนคืนถิ่นนำทัพมาดริดวางพวงมาลาอาลัยโชต้าพร้อมข้อความสุดซึ้งคิดถึงนายทุกวัน นี่คือช่วงเวลาที่ฟุตบอลเป็นมากกว่าเกมนะครับอย่างแท้จริง แม้จะกลับมาในฐานะคู่แข่งแต่เทนส์อเล็กซานเดอร์โนอเล็กขวัญใจ The Kop ก็ได้สร้างภาพจำสุดซึ้งเมื่อเขานำคณะผู้แทนสโมสรเรอัลมาดริดกลับมาเยือนแอนฟิลด์เพื่อวางพวงมาลาและร่วมรำลึกถึงดิโก้โจต้าอดีตเพื่อนร่วมทีมผู้ล่วงลับก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันอังคารนี้ จากคู่แข่งสู่การร่วมอาลัยข้ามสโมสรบรรยากาศการแข่งขันที่ดุเดือดถูกพักเอาไว้ชั่วคราวเมื่อเทนอเล็กซานเดอร์โนเดินทางมาพร้อมกับชาบีอลอนโซโค้ชราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและอดีตตำนานหงส์แดง และผู้บริหารสโมสรเพื่อตรงไปยังอนุสรณ์สถานของโจต้าที่ตั้งอยู่หน้าสนามเทนซึ่งเคยลงเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับดาวยิงผู้ล่วงลับ นานถึง5ปีได้วางช่อดอกไม้ด้วยตนเองเพื่อแสดงความเคารพต่อเพื่อนที่จากไปอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเดือนกรกฎาคม เบอร์ 20 ตลอดไป You Never Walk Alone ข้อความจากหัวใจ ไฮไลท์ที่เรียกน้ำตาจากแฟนบอลก็คือข้อความที่เทนส์เขียนลงด้วยลายมือของตนเองแนบไปกับช่อดอกไม้ซึ่งเผยให้เห็นความผูกพันที่ลึกซึ้ง ถึงดิเอโก้เพื่อนรักของฉันเราคิดถึงนายเหลือเกินความทรงจำของนายและอังแรจะคงอยู่ตลอดไป ฉันยิ้มทุกครั้งที่นึกถึงนายคิดถึงนะเพื่อนคิดถึงทุกวัน เบอร์ 20 ตลอดไป You will never walk alone รักจากเทนและครอบครัว จอยเกมและเสื้อที่ถูกยกเลิก ไม่เพียงเท่านั้นครับณจุดรำลึกยังมีการนำจอย controller PlayStation สีแดงมาวางไว้เพื่อเป็นเกียรติแก่โจต้า ผู้ซึ่งหลงใหลในการเล่นเกมอย่างมากโดยมีข้อความสลักไว้ว่าแชมเปี้ยนตลอดไปเบอร์ 20 การกลับมาเยือนครั้งนี้ของเทนส์อเล็กซานโดจึงเป็นมากกว่าแค่การแข่งขันแต่คือการตอกย้ำว่ามิตรภาพและความทรงจำนั้นยิ่งใหญ่กว่าสีเสื้อเสมอโดยสโมสรลิเวอร์พูลได้ประกาศยกเลิกเสื้อหมายเลข 20 เพื่อเป็นเกียรติแก่ดิโก้โจต้าตลอดไปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ